สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ English Open ปี 2024 นะครับ เป็นรายการจัดอันดับรายการที่ 3 นะครับ ณ เบนวูดเซ็นเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 ถึง 22 กันยายน 2567 นะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 550,400 ปอนด์ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับรับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่านะครับจัดทรัมป์เอาชนะจางอันดา 9-7 เฟรมนะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับจอห์นเฮกกินส์ทำ century break 145 แต้ม ผลแข่งรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับประจำวันที่ 13 กันยายน 2567 มีดังนี้ครับมาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ จิมมี่ไวท์เอาชนะโจชัวคูเปอร์ 4-2 เฟรม ชิงชื่อฮาวเอาชนะพอลเดวิล 4-2 เฟรม โอลิเวอร์ไซด์เอาชนะจูเลียนเลเคลิร์ก 4-1 เฟรม ลุยฮิโคตเอาชนะยูเลียนบอยโก 4-3 เฟรม ฮัมมัดมีอาเอาชนะหวงเจียหาว 4-0 เฟรม มอสตาฟา ดอแกม เอาชนะอาลัน เทเลอร์ 4-1 เฟรม โจชัว ทอมมอน เอาชนะเลียม เกรแฮม 4-3 เฟรม เชิงกาไวเอาชนะสแตน โมดี้ 4-2 เฟรม อเล็กซานเดอร์ เซนบาเคอร์ เอาชนะโมฮัมเหม็ด ซีฮาบ 4-2 เฟรม เมเชลแมน เอาชนะล็อบบี้ แม็กกุยแกน 4-2 เฟรม เสือบึ้งมาโกฟู เอาชนะเฮริทาเฮีย 4-1 เฟรม ต่อไปเป็นผลแข่งรอบ 2 นะครับ ประจำวันที่ 13 กันยายน 2567 นะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม เริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ หลิวฮงยู เอาชนะแอชลีย์ คาร์ตี้ 4-1 เฟรม ฟังเฉินยี่ผู้ทำ Maximum Break 147 แต้มนะครับ เป็นเบรกสูงสุดตอนนี้ครับของรายการนะครับ เอาชนะเลียมพูเลน 4-2 เฟรม โอลิเวอร์ไลเอาชนะสกอตต์โดนัลสัน 4-1 เฟรม ปุยเจ๋อเอาชนะคริสทอตเทน 4-1 เฟรม เอียนเบิร์นเอาชนะมาตินโอโดเนล 4-2 เฟรม แซกซัวตี้เอาชนะเอลเลสเลเซอร์ 4-1 เฟรม เบนวูลัสตันเอาชนะดีแลนเอมิลี่ 4-2 เฟรม เดลันฮิลเอาชนะเลยเผยฟาง 4-2 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบคัดเลือกรอบ 2 นะครับ ประจำวันที่ 14 กันยายน 2567 นะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม เริ่มกันที่คู่ที่ 1 ครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 15.00 น.เป็นต้นไปนะครับ ล็อบบี้วิลเลียม พบกับอาร์เทมินชิชชิน เทียนเผยเฟย พบกับเจียงจุน จอร์แดนบราวน์ พบกับแอนดรูพาเจต แมทธิวสตีเวนส์ พบกับดีนยัง แกนดอต พบกับอิพรีสิงชาดา เฮอร์กัวเซียง พบกับหวังยู่เฉิง แซนเดอร์สันแลม พบกับหลงจือห่วง โจเพอร์รี่ พบกับจิมมี่ไวท์ เดนนี่เวลส์ พบกับแอนดรูฮิกกิมสัน มาร์คเดวิส พบกับชิงชือหาว แจ็คสันเพจ พบกับมอสตาฟาดอแกม แอนโทนีแฮมิลตัน พบกับหลุยฮีโคต จิมมี่เคลก พบกับฮัมมัดมีอา เจมี่โจนส์ พบกับโจชัวโทมอน ชื่อสี พบกับเชิงกาไหว F1 หรือเทพชยาอุ่นหนู พบกับโอลิเวอร์ไซด์ เดวิดลิลลี่ พบกับลอยมิเออร์ จิมมี่โรเบอร์สัน พบกับอเล็กซานเดอร์เฮเซนบาเคอร์ เดวิดเกรย์ พบกับเสือบึ้งมาโกฟู อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ ล่าสุดฟังเฉินยี่ทำ maximum break 147 แต้มครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ